พอยัง
ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอ๋มาขุดเผือกที่สวนผึ้งบ้านคานะคะ ตรงนี้มันเบนตรงนี้นั่งนั่ง นั่งร้อยกว่าได้ไหม
ไม่เชื่อ
มันมี สิบ สิบหน้าสิบเอ็ดหน้า
ครั้งนี้สามร้อยอ่ะ
ฮะ
ครั้งนี้สามร้อยอ่ะ
หน้านึงอะ ไม่ได้หรอก สองร่องผัก
ได้ไหม
ตะเกียบว่าได้ไหม
ได้ไหมบอย
ข้างบนสามร้อยน่าจะได้แค่ห้าพัน
ไหน ใกล้เคียงเลยวะ
ไส้ซึมอ่ะ
สองร้อยพอ
สองร้อยมัน มันได้อยู่แล้ว
สองร้อยห้าสิบ
ถ้าถ้านั่งสองร้อย
โอ้โหยาว
อีแปลงเนี้ยก็ได้สองตันอ่ะ
มีทุกเพื่อเข้าอีกแล้ว
เผือกเป็นไส้ซึมเหมือนกันค่ะ
ให้เป็นเที่ยวแบบนี้ก็ได้
สามพัน
ฮะ
เออ จำเรื่องสตันเดียวมั้งอะไรมั้งก็ไม่รู้
อืม
อะไรบอย
ถ้าเพื่อนเจ้าพ่อมึงไม่อยากจะคุยด้วย
ไอ้บอยไอ้แกไอ้บอยว่าไอ้แก ไอ้นี่มันไว้ใจไม่ได้
ไหวโอ๊ตมากกว่าว่ะ
กู
เออเออ
ว่ามึงมากกว่าไอ้เหี้ย
เ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อเช้าก็โดนไอโอ๊ตร้อยซะแล้ว
ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้
ไอโอ๊ตมันทำไมมันจะต่อย
เอามันมาเงียบๆรถไม่ได้ยินเสียงมันนะ
รถเก่งไงมันเงียบเลย
เออ เราเห็นแต่ไฟเฮ้ยมาจากไหนวะ
ไอ้บอย
เอ๊ะ
คนอาติลาเลยอะ
เขาก็มาไม่เบรกเลย
อะไรนะ
เขาก็มาไม่เบรกเลย
มึงก็ไม่เบรกเหมือนกันนะ
เออ
กูเกือบร้อยอะ
ตรงไหน
คุณ
เป็นคนที่
กาแล้วไอ้เหี้ยคิดไปมาไอโอ๊ตแน่เลยอาติลาเลยอะ
สามแยก ตะเกียบออกมาจากสามแยกเจ๊พ่อมาเลยคุณ
สามแยกเข้าบ้านมึงอะนะ
แยกไหนนะแยกชาวบ้านเราอะนะชาวบ้านนายกอะนะ
ออกจากบ้านเขา
อ๋อ
ตีหลังกูว่าใครก่อนตะเกียบตีหลัง เกียบเราไม่ไฟอ่ะ
กาไอโอ๊ตแน่เลยออกไปกูตายแน่
ถ้าถ้ากูเห็นไฟกูจะเบาใช่ไหมล่ะรถเขาไม่มีไฟ
เออรถเราไม่มีไฟอะ ลูกแกก็โดยอุ้ยสวยเลย
อืม
รถซอยกันเอง
ติลาเข้าข้างทางเลยเราอะ
ตะเกียบดูผมพูดได้ผมเป็นตะยายโบ้นี่ทำไมเดี๋ยวไม่ได้สามเลย
ตะเกียบรถก็ไม่มีเบรก
แปลงนี้น่าจะได้สองตันนะได้ไหม
สาม
ส่องกว่า
แปลงนี้นะ
ไงก็ฟ้าซ่องอ่ะ
ผมเล่นสามอ่ะ
ไม่ต้องไปต่อแล้วสาม
อืม
เฮ้ยสะอาดเชียวไรโอ๊ต
ตัน
ฮอตซ่ามอ่ะ
สามตันไม่ต้องไปต่อแล้ว
ถ้าแก้วางตังค์ผมล่ะ
ฮอตซ่ามอ่ะ แต่เมื่อนานใครวันนี้กูไม่
ตะเกียบเอาแปลงนี้สามตันเลยเหรอ
อะไร
ตะเกียบหมายถึงตรงนั้นกับดงกล้วยด้วยใช่ไหม
นู่นอีกนะ
หมดสิเนาะนู่นด้วยอ่ะ
นู่นนู่นอีกนะนั่นนะ
ที่เท่าแก่พูดหมายถึงแปลงนี้
โอ้แปลงเดียวว่างั้นมันก็เต็มเที่ยวอะดิ
ล็อกที่กำลังทำเนี่ย
ถ้าตรงนี้ได้ทำตันอ่ะ
เออก็ตรงนี้
เต็มเที่ยวอะดิ
ห่วงไม่ได้นะ เพื่อเขาดีนะ
เพื่อขวยยายดีนะ
อืม กูนี่นะ
อย่าตอเข้าเนื้อเยอะ
ไอเกมโดยอ่านแล้ว
ไอ้ซ่องกดมันก็เพื่อเกินจริงนี่
ไอปอนมันไม่มาแล้ว
ไอ้บอย ไอ้ต้นตีนนี่มาถึงปุ๊บไอ้บอยออกรถ
ก็มันไม่เปิดไฟอ่ะมันจะรออะไรมันล่ะ
อ้าวไออาร์มบอกมันเปิดไฟแล้วที่บ้านน่ะ
ถูกปะ เปิดอย่า
เราสามตา
เร็ว แดดร้อนแล้วนะ
ต้องเมื่อกี้ต้องโมงยังไม่กล้าโมงเลยจะเสร็จเลย
จะเสร็จแล้วเห็นไหม
อืมไวเนาะ
อืม เร็วเร็ว
มืออาชีพไง
อืมใช่ใช่
เออมืออาชีพ
มืออาชีพมาแป๊บเดียวละเจ๊ขุดเนี่ยนะ
สับปะรดใหญ่สวยดีว่าใหญ่
ไร่ครึ่งเนี่ยเจ๊ขุดไม่ถึงครึ่งวันหรอก
เออโล
อืม
ประมาณโล
นี่ไอ้นี้ไอ้อะไรวะ
ครึ่งสองโลอย่างเงี้ย
เคยดูในโทรศัพท์อะ อะไรที่เจ๊ทุมเจ๊ทุมอะไรที่ไปทำกันนั่นเห็นไหม
ถ้าสองโลก็เป็นจัมโบ้เออ
ทำเนอะไว
เออ เออก็เหมือนกันเละ
แป๊บเดียวแล้วโอ้โห
เราขุดเผือกใน สวนกล้วยนะคะ
ขุดลูกก็ไม่ค่อยขึ้นดีด้วย
แถวนี้สวนผึ้งเขาก็จะปลูก กล้วยปลูกสับปะรดปลูกอ้อย ทางนี้ก็เป็นดงอ้อยนะคะ เผือกหัวสวยดีค่ะ
อืม ยังยังดีโบ๊ะน้อยคนคน อืมหน่อกล้วยนี่มันตัดออกยังไง
ตัดสิ นายเกษตรเขาก็ตัด
อืม
เออ โหมาดู ยูทูบ เข้ามา
ฝนไม่ไปงานเกษตรกำแพงแสนหรอฝน
ไปไป
เนี่ยเดี๋ยวแฟงจะมารับเนี่ย ว่าเสร็จไหมครึ่งวัน
ไปวันนี้เลยไหม
แต่ก่อนก็ไปทุก
แต่ก่อนก็ไปร่วมทุกปีอ่ะ
เอองานเกษตรเนี่ยกำลังมีเลย
เออ ก็อยากไปมากจัง
แต่ที่มันกว้างเดินจนเมื่อยขา
ไปซื้อไอ้นั่นสักหน่อยวะไปซื้อไอ้ที่เครื่องโม่ข้าวโพดสักหน่อยวะ
เดินจนจนเมื่อยขาละงานเกษตรน่ะที่กว้างใหญ่
เออ โอ้ยแต่เขา มีเยอะของอ่ะ
รู้
แต่ต้นไม้เยอะนะ
อืม
น่าไปดูต้นไม้
สารพัดมีทุกอย่าง
ตอนนี้อยากได้เครื่องไอ้ที่ว่าโม่ข้าวโพดอะ เออบางทีไม่ได้ซื้อ
ตัดก้านไปแกงเหรอ
จ้ะ
เออ มันให้ฉัน
แกงเองหรือไปให้ใคร
แข่งเองนี่แหละ
มันให้ฉันตัดฉันก็เอาไปหมดเลยฉันตัดไม่เป็นนะ ดูมันเอาสวยสวย
เอาไปอีกสิ
พอแล้ว
เดี๋ยวมันก็ยุบ
อุ้ยจะแกงหมดเลย
พอโห
เคยเคยเคยเอาไปแกงส้มไหม
ไม่เคย
เขาบอกแกงส้มอร่อย
นี่ก็เพิ่งจะแข่งเป็นนี่แหละถ้าพี่สาวแกงได้ทุกอย่างอ่ะ
เออแกงส้มนะเห็นเขาว่าอร่อยนะ
แม้แต่ไอ้นั้น เออเขาก็ว่าอร่อยแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะ
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะเอาไปปอกเปลือกแล้วก็ดองอ่ะ
เอา
เนอะเออว่ะ
ดองแล้วก็ต้มกับหมูเหมือนผักกาดดองอ่ะ
เออ
เขาบอกอร่อย
อืม
เออวะ
ลองสิ
เออ
เนี่ยลองลองเอาไปปอกเปลือกแล้วดองดู เขาว่าต้มแบบผักกาดดองอ่ะ
โน่
เออเดี๋ยวก่อนเพราะยังทำไม่เป็นเลย
ก็เอาไปคลุกๆกับเกลือไง
อืมแต่เขาก็เกลือเริ่มมากแล้วนะ
ใช่เอาไปคลุกๆเคล้าๆกับเกลือ แล้วเดี๋ยวมันก็เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็เอาไปต้มผักกาดดองได้แบบผักกาดดองอ่ะ
นะ
ลองเลยเอาไปต้มสักหม้อหนึ่ง
ตัดมันไม่เหี่ยวหรอกก็ให้ตอนนั้นกูอยู่นี่มึงก็ อีหนามันไม่ให้กูไปกับมันมันว่าแม่
เขาเอาของใครไปเนี่ยเขาได้
เออเขาต้องเอามาทั้ง
ทั้งใครทั้งมันเหรอ อ๋อ
ช่างใครช่างมันครับ
เขาไม่รู้ก็นึกว่าไอ้ รวมกัน
เขา
ร้อนเฉยๆรับลม
แถมไหม
เออเราก็ไม่รู้ไง ไปถึงก็แย่ง
สามหก
ไปถึงก็ขโมยเข้ามาเลยเป็นหัวใหญ่ พี่เบ็ดเอาต้นไปแล้วเหรอ
แม่แล้วยัง ได้พรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้
สามห้า
ได้พรุ่งนี้ก็ได้คนอื่นก็ได้ต้นมันจะพักแน่ไม่เป็นไร
อันนี้เข่งสองของหนูนะคะ
คิงสอง สามหก
โอเคขอบคุณค่ะ ฐานจะไม่ลงนะคะ เข่งสองหมดเลย
หนูบอกควรหนู
ยี่สิบหก
สามเก้า
ถ้าเป็นตมาเขาบอกยี่สิบหกเยอะเลยอะ ไปแล้วนะ ถึงก็ไลน์ไปนะ ไม่มาง่ายแล้วหมดแล้ว ห้ามแล้วนะครับห้ามเรียกนะ
โอ้ยไม่ได้จะทนไหวเรื่องเงินสิบบาทเราปิดไม่ได้กู ถึงไอ้นี่ไหม เอออ้างว่าอีลำดวน อีลำดวนด่าต่ออีก
เรื่องจะมาเกี่ยวอะไรแบบนั้นเดินเที่ยวเรื่องถือมัดกันนี่
นี่อ้างว่าอีลำดวน
สี่สิบ
อ้างอ้างอีลำดวนได้ไง
ไม่รู้จะใช้โซ่
อะไรลำดวนมันรู้ปะล่ะ มันไม่รู้
จะว่าเจ๊สวยไหม น้องพวง เจ๊สวยปะ สวยไหม
จ้า
สวยเปล่า
สวย
ถามจริง บอกถ้าไม่สวยก็บอกผมก็ไม่สวยนะ
เคยจ้างมาที่นี่แหละ
สามสี่
สามสิบเอ้ยนั่นมันเท่าไหร่วะ เหลือ
สาม
สามสี่
หมด
หมดแล้วเราตาชัย ไปช่วยเขาลุมสิ
ก็รู้แล้วพูดถึงฝั่งนี้
พี่ไก่จะพูดทีเดียวสามครั้งแล้ว
ฮะ
พูดเกิน พูดวันเดียวได้สาม
แล้วตาชัยได้ไปทางนู้นไหม
ก็นี่ไง
น่ะได้แค่เนี้ย
ได้ร้อยโล
ตามาเลยกี่ห้าม
ต้องหาหา
กักไว้นี่
ขับรถอีกนะ
ก็ดูเขาห้าคุณนะ
อ่าถ้าขับรถแค่นี้ อ๋ออ๋อ วางก่อนด้วย
อย่าทำล่นนะ ล่นแล้วห้ามเก็บ
เอาแบบเก่าอยู่
สี่สาม นู่นน่ะเทข้างตะเข่งนู่นเลย แต่มาเลื่อนเลื่อนกิโลมาตรงนี้ให้หน่อยดิ หันหน้ามานี้
พอไป
อืมโอเค แต่มานี่เก่งจริง
เก่งตัว ไม่เก่งจะเลี้ยงเมียรอด
ๆสี่แปดนั่นน่ะสิ
ยอด ยอดเลย
ทีมงานเจ้เนี่ย กลัวเมียทุกคน
แล้วก็เท่าแก้กลัว กลัวพ่อเปล่า
ไม่กลัว
อ่า มีคนเดียวแหละที่ไม่กลัว
ใช่ เรื่องอะไรจะกลัวเรา เราทำงานหาเงินเองจะไปกลัวทำไม
หนูนั่งไม่สุภาพได้ไหม
ถ่ายลูกสาวเขา โอ้ยไปแล้วกูเดี๋ยวไม่ได้ปิดไม่ได้งาน ไม่รู้เรา
น่าจะเต็มคันรถล่ะ เดินไปดูในดงกล้วยหน่อย เขาขุดเผือกกันในดงกล้วย เป็นไงหัวใหญ่ไหม เต็มคันรถพอดีละ เนี่ยเขาทำเผือกในดงกล้วยนะคะ ส่วนกล้วย เราอยู่ที่สวนผึ้งบ้านคานะคะ สวนผึ้งบ้านคา นี่ค่ะ หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวนผึ้งบ้านคา สวนผึ้งไม่ได้มีแค่รีสอร์ทนะคะ เนี่ย นี่เขายังไม่ได้เก็บ ของตะเกียบ ตรงนี้ก็ได้หลายร้อยโลนะอีตรงเนี้ย
ดีก็ไปซื้อ
ฮะ
จานกินซื้อกันดีกว่า ไม่ได้เบาน้ำดอก
เขาก็ทำเพื่อเก่งเนาะ
ใช่
หัวใหญ่ดิ
ถ้าเขาปลูกถี่อ่ะได้อย่างเยอะเลยเขาปลูกห่างเกิน
เออถ้าเขาปลูกที่จะได้เยอะนี่ปลูกห่างไป
แล้วเผือกน้ำหนักดีด้วยก็เผือก
น้ำหนักดีด้วยใช่ไหม เนี่ยสวนกล้วยทางนั้นเลยค่ะเนี่ย ปลูกกล้วยเอา
ใกล้เสร็จกัน
เอาเผือกมาใส่
สี่พันกว่าเลย
ตอนละลวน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 เลย
แต่ตรงนี้ก็ทำเป็น
ระวังเด้อ
สวนทุเรียน
ตอนละลวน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 เลย
ระวังเด้อ
ปลูกห่างไปถ้าปลูกที่จะได้เยอะกว่านี้
มันมันไล่ยากที่จริงก็จะเอาทุเรียนมาลง
อืม จัมโบ้นะคะหัวนี้
ที่กระโบก โบ้ไหมแบบนี้
อืม อยู่อยู่ในส่วนมะส่วนกล้วยยังได้ดีเลยเนี่ย
เนี่ย
ค่ะนั่นจัมโบ้นะคะ
เออ
น่าจะสองโลหัวนั้น
ก็ได้
อืม
ทำมาไม่ฝ่านะ
ค่ะ
อืม หนักเหมือนกัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หัวดีๆทางนั้น
ว่ามีคนด่าเรา ว่ามีคนด่าเรา
มีทุเรียนด้วย
เกี่ยวอะไรกับเราเราไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่องชีวิตของมันนี่
ทุเรียนกล้วยเผือก
ว่าเรานายท่านที่ไหนนะ
ถามใคร
ที่ที่ให้พ่ออยู่
ถามว่า
เนี่ย ไอ้บอยเนี่ย
ทำไม มันต้องมีมั้งมันลึก
ต้องทำดีๆ
จับมันไปเสิร์ฟน้ำมัน
ไอเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกไหลเผือกไอเนี่ย มีคนเอาไปแกงส้มกินด้วยนะเนี่ย เนี่ยลีไอ้ไหลเผือกเนี้ยมีคนเอาไปแกงส้มด้วยนะ เนี่ย
ว่ามันน่าจะอร่อยนะเพราะว่าหลายบอลเขาก็แกงส้ม
เออเนี่ย มีคนหาซื้ออยู่นะ แต่ใครจะไปหาให้ล่ะ เนี่ยดูมีต้นทุเรียนด้วย ทุเรียนปลูกที่ไปหรือเปล่าอันเนี้ย